คุณแม่ คุณอาดนัย ใบสมัครเรียนต่อของหนูได้รับการอนุมัติแล้ว หนูวางแผนว่าจะบินในอีกสิบวันค่ะ
โอ้โห เร็วจังเลย ไปอยู่ไกลบ้านขนาดนี้เป็นครั้งแรกแม่เป็นห่วงจริงๆ เฮ้ยแม่จะลองติดต่อเพื่อนที่เมืองวาริธรดูลูกชายเขาก็อยู่ที่นั่นเหมือนกันเขายังเป็นคู่หมั้นสมัยเด็กของหนูด้วยถ้ามีอะไรก็ติดต่อเขาได้เลย
อืม ได้เลยค่ะแม่
ตกลงง่ายจังเลย แล้วแฟนคนก่อนหน้านี้ของหนูล่ะเลิกกันแล้วเหรอ
เออ อืม เลิกแล้วค่ะ
อืม อ่า เขาไม่ยอมกลับมาเจออากับหนู แสดงว่าเขาไม่ได้รักหนูด้วยใจจริง แฟนแบบนี้เลิกไปก็ดีแล้ว <laughs>
แฟนเหรอครับ แฟนอะไรครับ
พี่ตรินคะ
มามามาชนแก้วหน่อยวันนี้ทั้งครอบครัวเรามาฉลองกันหน่อย ฉลองที่ลุลากำลังจะ
แม่คะ
เอ่อ
ไวน์นี้มันขมไปหน่อย หมดอายุหรือเปล่าคะ
หมดอายุแล้วเหรอ อ่า
เปิดขวดใหม่ดีกว่าค่ะ
ได้
แม่คะ
ฮะ
เรื่องที่หนูจะไปต่างประเทศ อย่าเพิ่งบอกพี่ตรินได้ไหมคะ
ก็ได้ พวกหนูสองคนสนิทกันมาก รินรู้แล้วคงเสียใจมาก
อย่านะ
ทำไม ที่บ้านจะแนะนำแฟนให้เธอเลยไม่ยอมให้ฉันแตะล่ะ ได้ ฉันจะไม่ แตะต้องเธอคืนนี้ พักผ่อนให้สบาย
การคบกับตฤณโชคเป็นเรื่องที่เหลวไหลที่สุดในชีวิตของฉัน แต่ฉันชอบเขามากเกินไป จนเคยคิดว่าจะแอบไปแต่งงานกับเขาที่ต่างประเทศ แต่ความเพ้อฝันทั้งหมดนี้ ก็ต้องพังทลายลง เพราะว่าเมื่อครึ่งเดือนก่อนฉันได้ยิน เขากับเพื่อนคุยกัน
พี่ตรินกับศีตลา ยังไงกันแน่อะฮะตอนแรกบอกว่าจะเล่นๆแล้วทิ้งไม่ใช่เหรอทำไม ทิ้งไม่ลงเหรอ
<laughs> ตอนนั้นพี่บอกว่าคบกับเธอเพื่อแก้แค้นที่แม่เธอแต่งเข้าบ้านตุลานั้นไม่ใช่เหรออย่าบอกนะว่าพี่ใจอ่อนแล้ว
อืมนั่นน่ะสิพี่ตริน
อื ม
ถ้าไม่เล่นให้นานหน่อย แล้วเธอจะเจ็บปวดมากขึ้นได้ไง
โอ้
โห
สมกับเป็นพี่ตรินว่ะบูมบูมบูม
เออ เออ
ตฤณโชค ระหว่างเรา กำลังจะถึงจุดสิ้นสุดในไม่ช้า ฉันจะไม่เป็นของคุณอีกต่อไป และไม่ใช่ของส่วนตัวของคุณอีกแล้ว อีกไม่นานคุณก็จะไม่ต้องหลบๆซ่อนๆอีกแล้ว
ลุลามานี่เร็ว นี่คือแฟนของตริน รีบไปเอาน้ำให้แขกสิ
ลุลาเธอคงเป็นน้องสาวของตรินสินะ ยินดีที่ได้รู้จัก นี่ถือเป็นการเจอกันครั้งแรก แต่ฉันได้ยินพี่ชมเธออยู่บ่อยๆนะ
เออ สวัสดีค่ะ เออ ฉันจะไปเอาน้ำในครัวมาให้
อืม เอ่อ
อย่าเล่นสิ แฟนพี่ยังอยู่นะ
ทำไม โกรธเหรอ เอานะลืมบอกเธอไปเลย ยาย่าเนี่ยเป็นแค่เพื่อนสมัยเด็ก เพิ่งกลับจากเรียนต่อเมืองนอกคุณพ่อเร่งเรื่องแต่งงานฉันก็เลยชวนเขามาช่วยแสดงละคร แฟนของฉันคือใครนะเธอรู้อยู่แก่ใจใช่ไหม
อืม
แค่นี้ก็หายโกรธอ่ะเมื่อก่อนมีสาวๆมาให้จดหมายรักฉันมีครั้งไหนที่เธอไม่หึงบ้าง ต้องง้อตั้งนานทุกครั้งเลย ครั้งนี้กลับมีท่าทีเรียบเฉยขนาดนี้ ลุลาเธอ
แขกกำลังรออยู่ ฉันออกไปก่อนนะ
เอ่อ
จำได้ว่าแต่ก่อนตอนที่พวกหนูเป็นเด็ก หลังจากที่เล่นพ่อแม่ลูกกันครั้งหนึ่งเจ้าลูกชายตัวแสบของฉันพอออกไปข้างนอกก็บอกว่าหนูเป็นภรรยาของเขา
ใช่ค่ะ ตอนนั้นพ่อหนูโกรธมากเกือบจะตัดขาดกับคุณอาเลยอะ
เออแป๊บเดียวเอง พวกหนูก็โตกันหมดแล้ว
พอเถอะพ่อ เลิกแซวผมได้แล้ว
ตัวแสบเอ้ย
อ่ะยาย่า กินสิ
อืม
ลุลา เออ
เอ่อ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 
เป็นอะไรอะ ไม่ชอบอ่ะ
อืม อยู่ต่างประเทศมาหลายปี ตอนนี้ชอบกินไข่ยางมะตูมแล้วอ่ะ
อ่ะ เอาของฉันสิ
อืม
วันนี้เธออย่าลืมไปทำวีซ่าด้วยนะ
อืม
หนูอิ่มแล้ว ทานกันตามสบายเลยค่ะ
ลุลา เธอจะออกไปข้างนอกเหรอ พอดีเลย ฉันกับตรินอีกเดี๋ยวก็จะออกไปเดทกันแล้วล่ะ ไปด้วยกันเลยมะ
ไม่เป็นไร
ข้างนอกฝนตก ให้กรินไปส่งหนูเถอะ ไม่งั้น แม่เขาจะเป็นห่วงนะ
อืม ให้ตรินไปส่งเถอะนะ
อืม ค่ะ
ฉันรู้ว่าเธอไม่ชอบฉัน และรู้ว่าเธอกับตริน มีความสัมพันธ์ไม่ธรรมดากัน แต่ระหว่างพวกเธอสองคนมันไม่มีทางเป็นไปได้หรอก ส่วนตรินเอง ก็ไม่ได้ไร้ความรู้สึกต่อฉันซะทีเดียว เธอเชื่อไหม แค่ฉันต้องการแล้วก็ ฉันก็สามารถ แย่งเขาไปจากเธอได้ ว่าไงนะ ตรินคะพ่อบ้านโทรมาบอกว่า น้องหมาที่บ้านฉันป่วย คุณพอจะช่วย ไปส่งฉันตอนนี้ได้ไหมตรินคะ ฉันขอร้องละได้โปรดเถอะ
ลุลา ฉันต้องไปส่งยาย่าที่ฝั่งตะวันตกของเมือง ไม่ได้ผ่านทางที่ต้องไปส่งเธอ งั้นเธอเรียกแท็กซี่กลับไปเอง ได้หรือเปล่า
แต่ตอนนี้ฝนตกหนักมาก
แค่ฝนตกปรอยๆเองอะแต่หมาของยาย่ากำลังจะตายอยู่แล้วนะ มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นบ้างหรือเปล่าอะ ลงจากรถก่อนเถอะ
ลุลา ฉันขอโทษนะ ตอนนี้คงต้องรบกวนเธอเรียกแท็กซี่ไปเองแล้ว
สวัสดีค่ะ มาทำวีซ่าค่ะ
ฝนตกหนักขนาดนี้ทำไมยังมาอีกคะ
อืม ฉันอยากรีบไปให้เร็วที่สุด
กรอกฟอร์มนี้ก่อนค่ะ
มา เด็กดี วัดไข้หน่อยนะ สักสี่สิบกว่าองศา ลุลา ลุลา มา ทานยาก่อน แล้วก็จะดีขึ้น
พี่ตรินคะ
มา เอาละ รีบนอนเถอะ
พี่ตริน ฝีมือการแสดงของพี่นี่สุดยอดจริงๆเลย แค่ได้ยินว่าน้องสาวของพี่ป่วย โปรเจกต์หลายร้อยล้านยังยอมเลื่อน แค่เพื่อกลับไปดูแลเธอ
ทำไมฉันรู้สึกว่าพี่ตรินดูจริงๆจังๆพอรู้ว่าเธอเป็นไข้ถึงก็ยอมฝ่าไฟแดงเพื่อรีบกลับบ้านคงไม่ได้ชอบเด็กสาวคนนั้นเข้าแล้วจริงๆใช่ไหม
เห็นด้วย ฉันรู้สึกว่าร้อนใจขนาดนั้นไม่เหมือนแสดงเลยอะ
เอาละ ชอบเธอเนี่ยนะไม่มีทางซะหรอก ก็แค่ต้องเล่นละครให้เนียน อยากให้เธอตายใจก็เท่านั้นเอง แบบนี้พอถึงวันที่ความจริงถูกเปิดเผยเธอจะได้เสียใจหนักกว่าเดิมใช่ไหมล่ะ
ตฤณโชค คุณเป็นคนไร้หัวใจ
เธอเห็นอะไรอ่ะ
มีอะไรที่ฉันดูไม่ได้เหรอ ตฤณโชค เสแสร้งแกล้งทำมาตั้งนาน ไม่รู้สึกเหนื่อยบ้างเหรอ จุดประสงค์ของคุณบรรลุแล้ว ฉันเจ็บปวดเจียนตายพอแล้ว
จะเป็นงั้นได้ไง ฉันเนี่ยแค่จะเตรียมเซอร์ไพรส์ให้เธอ ไม่อยากให้เธอรู้เท่านั้นเองเอาละ
ตฤณโชค
เลิกโกรธฉันเถอะ
เหลืออีกแค่แปดวัน ชีวิตของคุณก็จะไม่มีศีตลาอีกต่อไปส่วนฉัน ก็เช่นเดียวกัน แม่เคยบอกว่า ก่อนที่คุณอาดนัยจะรู้จักแม่ก็หย่าไปแล้ว แค่ไม่เปิดเผยต่อสาธารณะ แม่กับคุณอาดนัยรักและแต่งงานกันอย่างถูกต้องไม่ใช่เมียน้อย เราสองคนแม่ลูกไม่เคยหวังในฐานะของตระกูลตุลานันท์เลย ฉันจะคืนเงินที่เคยใช้ที่บ้านนี้ให้หมดตริณโชคจะได้ไม่ต้องเข้าใจแม่ผิดอีก งานที่คุณเคยบอกไว้ ว่างรับแล้วค่ะ
ศีตลา หวังว่าเธอจะพอใจกับเซอร์ไพรส์ที่ฉันเตรียมไว้ให้นะ ฮะ ลุลา เธอก็คือช่างภาพที่พ่อบ้านหามาเหรอ
ลุลา ทำไมเธอต้องรับงานนอกแบบนี้ด้วยความฝันของเธอไม่ใช่การเป็นช่างภาพมืออาชีพเหรออีกอย่าง ที่บ้านก็ให้เงินเธอใช้ไม่ใช่เหรอ
ฉันเป็นผู้ใหญ่แล้วเพราะว่าฉันชอบงานนี้ก็เลยรับทำ
เอ่อ
โถเอ้ย ลุลาตรินเขาแค่เป็นห่วงเธอน่ะกลัวเธอจะเหนื่อยเธออย่าพูดอะไรแบบนี้ให้พี่ชายเธอโกรธเลย เอาล่ะก็ดีเหมือนกันเราจะได้ดูว่าฝีมือเธอเป็นยังไงบ้าง
ในนี้มีสี่ห้าพันรูป คุณดูสิ
อืม อืมรู้สึกว่ายังขาดอะไรไปนะ ลุลาฉันอยากได้รูปมุมสูงของทั้งงานเลยต้องรบกวนเธอไปเตรียมตัวที่ชั้นสองหน่อยนะ
ยาย่าสุขสันต์วันเกิดนะ
ขอบคุณนะ
จูบเลยจูบเลยจูบเลย
เหมาะสมกันจริงๆ
โอ้โห คู่นี้รักกันดีจังเลยนะท่าทางฉันคงจะได้ดื่มเหล้ามงคลในงานแต่งของลูกชายแล้ว
ลูลา รบกวนด้วยนะ วันนี้พอแค่นี้แล้วกัน
<laughs> เรน มอบสร้อยคอประจำตระกูลให้ยาย่าแล้ว แล้วเมื่อไหร่ จะเชิญพ่อแม่ตระกูลสุขสวัสดิ์มาล่ะฮะพวกเราสองครอบครัวจะได้มาคุยกันเรื่องงานแต่งของพวกแกไงล่ะ
หนูยังไงก็ได้ค่ะ เพียงแต่ว่า หนูไม่มีเพื่อนที่นี่เลยอะค่ะ ถึงตอนนั้นอาจจะต้องรบกวนให้ลุลามาเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้หน่อย
ขอโทษด้วย หลังจากนี้ฉันไม่ว่าง คงจะไปร่วมงานแต่งงานไม่ได้ แต่ว่าฉันขอให้พวกคุณมีความสุข ไปจนแก่เฒ่า
ที่รัก
อืม
ลงมาช่วยฉันหน่อยสิ
อืม
ฉันอวยพรไปผิดตรงไหน พวกคุณกำลังจะแต่งงานกันไม่ใช่หรือ แถมยัง จูบกันต่อหน้าฉันอีก
ศีตลา จะให้ฉันพูดอีกกี่ครั้ง ว่านั่นเป็นแค่การแสดงอะ ทำไมฉันต้องจูบกับเขา ก็เพราะพ่อกับแม่อยู่ไง
ใช่ คุณเก่งเรื่องการแสดงจริงๆ ดังนั้น ละครเรื่องนี้จะจบลงเมื่อไหร่กันล่ะ ฉันเจ็บปวดจนไม่มีที่เหลือแล้ว ยังไม่พออีกเหรอ ตฤณโชค
เออ
ฉันเหนื่อยแล้ว ทำไมยังไม่ปล่อยฉันไปอีก
เออ ลุลา คนดีอย่าร้องไห้เลยนะ ฉันรู้ฉันผิดเองวันนี้ฉันใส่อารมณ์ไปหน่อย ฉันสัญญาว่าจะไม่เป็นแบบนี้อีก ดีไหม นะ
มีประจำเดือน
ไหนบอกว่าหมดแล้วไง
คงเป็นเพราะไข้ครั้งก่อนมั้ง
ได้ งั้นรีบพักผ่อนเถอะ คืนนี้ฉันจะไม่แตะต้องเธอ เออเออเอ้ย เก้าโมงแล้ว ทำไมตื่นสายขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ย เออ
เอ่อ ริน ทำไมนายถึงใส่ชุดนอน ออกมาจากห้องของลุลาล่ะ
เออเออ
หรือว่า นายกับลุลา ลุลา
เออคุณนะ
แม่
ลุลา
คุณนะ
แม่ อรุณสวัสดิ์ค่ะ พี่ตรินเขามาปลุกหนูแต่เช้าไม่รู้จะรีบไปไหน
ที่แท้ก็เข้าใจผิดนี่เอง ไปกันเถอะ ไปกินข้าวกัน <laughs>
ลุลา วันนี้ฉันมาหาตริน เพื่อคุยเรื่องแต่งงาน เธอคงไม่ว่าอะไรนะ
ลุลาเป็นน้องสาวของตริน ส่วนหนูเป็นแฟนของตริน พวกหนูคุยเรื่องงานแต่งงานกัน เธอเป็นน้องสาวจะมีอะไรให้ต้องไม่พอใจล่ะฮะ
อืม
บัญชีได้รับเงินเข้าหนึ่งล้านบาทค่ะ
รูปที่เธอถ่ายเมื่อวาน ฉันชอบมากเลยนะ โดยเฉพาะ รูปที่คิสกัน สวยมากเลยอะ ฉันตั้งใจว่าจะเอารูปพวกนั้นไปใช้ในงานแต่ง จะปล่อยให้เธอเหนื่อยฟรีได้ยังไงเนาะอืม
คุณชอบก็ดีแล้ว
ตรินคะ คุณคิดว่าจัดงานแต่งในสวนดีไหมอะ หรือคุณอยากไปริมทะเล เอ๊ะ ถ้าให้เลือกคุณชอบแหวนเพชรหรืออัญมณีคะ ฮะ
ฉันอิ่มแล้ว ทานกันตามสบายค่ะ
เอ่อ ลุลา อยู่บ้านต้องเป็นเด็กดีนะ แม่กับอาดานอยไปทำงานต่างจังหวัด
รอพวกเรากลับมาเดี๋ยวซื้อของมาฝาก
ค่ะ แม่คะ ทั้งคู่เที่ยวให้สนุกนะคะ
เอาล่ะ
เอาละไปแล้วนะ
ฮัลโหล
ลุลา สุสานของพ่อเธอจะต้องถูกรื้อถอน ต้องให้เธอกับแม่ไปจัดการหน่อยนะ
แม่ไปต่างจังหวัด เดี๋ยวหนูไปจัดการเอง
ลุลา เธอเห็นฉันเป็นแฟนบ้างไหมเรื่องสำคัญขนาดนี้ทำไมไม่บอกฉัน ผู้หญิงตัวคนเดียวจะจัดการได้ยังไงฉันจะไปด้วย
งั้นไปกัน พวกเขาตัวติดกันขนาดนี้เลยเหรอ เวลาเร่งด่วน เรื่องคุณพ่อสำคัญที่สุด
ลุลา เดี๋ยวฉันไปรับโทรศัพท์ก่อน
ฮะ วันนี้ตรินเขารับปากว่าจะไปดูพระอาทิตย์ตกกับฉัน ที่มาส่งเธอที่สุสานก็แค่ทางผ่านเท่านั้น เธอคงไม่รู้สินะ เฮ้ศีตลา เธอเสแสร้งอะไรอยู่ ฉันพูดกับเธออยู่นะ ไม่ได้ยินเหรอ เอ๊ะ พ่อ
พ่อ พ่อ พ่อ พ่ออย่าไป อย่าทิ้งหนูไป พ่อ
โถเอ้ยถูกลมพัดปลิวไปแล้วเหรอ <laughs> แต่แบบนี้ก็ดีเหมือนกันขยะแบบเขาเนี่ยก็ควรจะหายไปซะจะได้ไม่ต้องเปลืองที่ฝัง
สุชัญญา ลบหลู่คนตายต้องตกนรกสิบแปดขุม เธอสมควรตาย
เธอกล้าตบฉันเหรอ
ฮะฮะ
ตรินคะ
ลุกขึ้นก่อน ลูลาเธอทำอะไรเนี่ย
ฉันทำอะไรเหรอ คุณควรถามเธอมากกว่าว่าทำอะไรลงไป
ตรินคะ เมื่อกี้ฉันไม่ระวัง ฉันกดอาทิตย์ของพ่อลูลาจนล้ม พ่อลูลาโมโหก็เลยผลักฉันล้ม ฉันได้แผลแล้ว ถือว่าหายกันแล้วนะ
ลูลา ยาย่าเขาไม่ได้ตั้งใจหรอก
นี่คือสิ่งเดียว ที่พ่อของฉันทิ้งเอาไว้บนโลกนี้ ตฤณโชค คุณพูดแบบนี้ได้ยังไง
ไม่ใช่ฉัน
ไปให้พ้น
ลูลา
ไปสิ
ตริน ฉันเจ็บจังเลย ขาฉัน น่าจะหักหรือเปล่า
กลับไปก่อนเถอะ
ดาวน์โหลดและรับชมเพิ่มเติม